ช่วง Station Talk
คุณผู้ชมคะ ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมอ เป็นปัญหาหนักใจของใครหลายคนค่ะ และจำนวนไม่น้อยก็หมดเงินไปกับสารพัดวิธีในการรักษา แต่ก็ทำให้ดูดีได้เพียงชั่วขณะ แต่สำหรับบางคนเป็นหนักกว่าเดิมค่ะ ดังนั้นการศึกษาหาข้อมูลการรักษาที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อไม่ให้ปัญหาฝ้าตื้นกลายเป็นฝ้าลึกอีกต่อไปค่ะ วันนี้เราอยู่กับนายแพทย์กฤษศิริมหาราช ศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ การรักษาฝ้านี่รักษาให้หายได้จริงหรือไม่คะคุณหมอ
คือถ้าเราอยากจะรู้ว่าการรักษาฝ้าหายได้หรือไม่หายนะครับ เราคงต้องมาเริ่มกันก่อนนะครับว่าฝ้าคือเม็ดสี ปกติเนี่ยแหละครับที่เกิดขึ้นบนใบหน้าเรา แต่เกิดจากการสร้างที่ไม่ปกติ ก็เลยทำให้กลายเป็นสีที่เข้มขึ้นกว่าบริเวณอื่นๆ ส่วนใหญ่แล้วเราจะบอกว่ามันเป็นฝ้าหรือไม่เป็นฝ้าเนี่ยก็คงต้องดูที่ขนาดมันนะครับ ปกติเราจะใช้ขนาดที่มากกว่าขนาด1เซนขึ้นไปถึงจะบอกว่าอันนี้คือฝ้านะครับ บริเวณที่จะเกิดฝ้าได้บ่อยๆก็มักจะเป็นบริเวณที่เป็นส่วนสูงของใบหน้านะครับ เช่นโหนกแก้ม หน้าผาก คิ้ว คางนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นส่วนที่ถูกสัมผัสกับแสงแดดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะทำให้เกิดฝ้าได้บ่อย ทีนี้มีปัจจัยอะไรบ้างที่มาทำให้มีการเกิดฝ้าเกิดขึ้นบ้างนะครับ ปัจจัยก็จะมีอยู่2ส่วนก็คือส่วนที่เราสามารถจะดูแลควบคุมได้กับส่วนที่เราดูแลควบคุมไม่ได้นะครับ ที่ดูแลควบคุมไม่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมน อย่างเช่นในบางคนที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนอย่างเช่นการตั้งครรภ์การให้นมบุตรก็อาจจะมีฝ้าเกิดขึ้นบนใบหน้าได้
ค่ะ
ซึ่งพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเมื่อสภาวะพวกนั้นผ่านพ้นไป ฝ้ามักจะหายไปได้เองโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องรักษาอะไรนะครับ ส่วนปัจจัยที่เราควบคุมได้ก็มักจะเป็นจากแสงแดดความร้อนเป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะในประเทศเราที่แสงแดดค่อนข้างแรงนะครับ อุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องของการรักษานะครับ การรักษาก็มีอยู่หลาย ๆ วิธีนะครับ การรักษาให้หายหรือไม่หายเนี่ยต้องมาคุยกันก่อนว่าหายไปว่าอะไรนะครับ หายในทางการแพทย์เราจะบอกว่าสีของตัวฝ้าเนี่ยมันจางลงไป ปริมาณเท่าไหร่แล้วแต่วิธีการรักษานะครับ
ค่ะ มีวิธีการป้องกันการเกิดฝ้าได้ยังไงบ้างคะ
คือวิธีการป้องกันก็คือเราก็จะมาดูจากสาเหตุนะครับ สาเหตุที่เราสามารถจะดูแลควบคุมได้อย่างเช่น เรื่องของแสงแดดเรื่องความร้อนนะครับ ตรงนี้ถ้าเราป้องกันมันก็จะทำให้การสร้างฝ้าหรือว่าการเกิดฝ้าเนี่ยลดลงได้นะครับ หลักๆง่ายๆคือถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องออกไปข้างนอกบ้านนะครับ ไปสัมผัสกับแสงแดดเราก็แนะนำว่าให้ใช้ครีมกันแดดทาก่อนทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
การความร้อนนอกบ้านอาจจะต้องมีร่มสักนิดนึงนะครับ
การรับประทานยารักษาฝ้านี่ได้ผลจริงหรือเปล่าคะ
คือก็มียา บางอย่างนะครับ ซึ่งมาสามารถจะรักษาฝ้าได้นะครับ แต่ว่ายาพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวฤทธิ์ของยาจริงๆ เป็นยาที่รักษาเรื่องของการแข็งตัวของเลือด แต่ว่ามีผลข้างเคียงที่เราพบในคนไข้ที่รักษาการแข็งตัวของเลือดเนี่ยทำให้ผิวเขาดูใสขึ้นสีผิวจางลงนะครับ หลังๆก็เลยมีการเอาใช้ยาเนี่ยเอาใช้ผลข้างเคียงของยาเพื่อมารักษาฝ้า แต่ปริมาณของยาที่มาใช้เพื่อจะลดปริมาณของฝ้าลงไปได้เนี่ยจะเป็นปริมาณที่ค่อนข้างสูง
การทาครีมรักษาฝ้าเพียงอย่างเดียวสามารถช่วยรักษาฝ้าให้หายได้จริงหรือไม่คะคุณหมอ
ก็ครีมรักษาฝ้านะครับก็ยังสามารถจะรักษาฝ้าได้อยู่นะครับทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับระยะการเป็นของฝ้านะครับส่วนใหญ่แล้วตัวครีมรักษาฝ้าที่ใช้กันอยู่ทั่วๆไปนะครับก็จะมีอยู่2ชนิดนะครับชนิดแรกก็คือจะเป็นกลุ่มครีมที่เป็นครีมฟอกสีผิว พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสเตียรอยด์ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับในการจะใช้ครีมพวกนี้เนี่ยไม่ควรจะไปใช้ด้วยตัวเองนะครับหรือว่าไปซื้อหาตามท้องตลาดหรือตามร้านขายยาทั่วไปควรจะไปพบแพทย์แล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับส่วนครีมชนิดที่2ก็จะเป็นครีมกลุ่มที่ควบคุมการสร้างเม็ดสีหรือว่าลดการสร้างเม็ดสีนั่นเองนะครับครีมพวกนี้เนี่ยจะค่อนข้างปลอดภัยมากๆสามารถจะทากันได้เป็นระยะเวลานานๆเป็นหลายๆเดือนหรือเป็นปีๆก็ยังได้นะครับ
คุณหมอคะแล้วทำไมบางคนรักษาฝ้าหายแต่บางคนกลับเป็นหนักกว่าเดิมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของฝ้านะครับว่าตัวฝ้านั้น เกิดขึ้นมายังไงบ้างอยู่ในระยะไหนของฝ้าถ้าเป็นฝ้าที่ ตื้นๆการรักษาก็ค่อนข้างง่ายอาจจะใช้แค่ยาทาแค่ไม่กี่วันหรือว่าสัก2สัปดาห์ฝ้าก็จะหายไปนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการรักษาฝ้าด้วยวิธีอื่นอีกหรือไม่คะ
การรักษาฝ้านะครับนอกจากที่เรากล่าวมาเรื่องของยากินยาทาแล้วนะครับก็ยังมีกลุ่มที่เป็นใช้เลเซอร์หรือว่าใช้แสงบางอย่างนะครับแล้วก็มีการผลักยาเข้าไปในผิวก็ยังรักษาได้นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนายแพทย์กฤษศิริมหาราชศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงามที่มาให้ความรู้ดีๆกับคุณผู้ชมเกี่ยวกับการรักษาฝ้าที่ถูกวิธีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ